ไปเลยนะครับพี่ต้อครับ ต้นมายังไงเป็นยังไงบ้าง
ตอนไม่ได้ยินโทษที
พูดถึงซีรีส์หน่อยครับพี่ต้อเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับพี่ต้อ
ครับ เป็นการมาถึงของซีรี่ส์วายที่ต้องบอกว่าครองตลาดครองจอทีวีนะครับ มันเริ่มขึ้นไม่กี่ปีมานี้เอง และพี่ต้อก็ไม่คิดว่านี่จะกลายเป็นซีรี่ส์วายเรื่องแรกในชีวิตของพี่ต้อที่กระโดดมากำกับนะครับ ตอนแรกเนี่ยไม่คิดจะกำกับซีรี่ส์วายเพราะคิดว่าไม่ถนัดพี่ต้อทำดราม่าทำแฟนตาซีทำอะไรมาเยอะแยะนี่เป็นงานที่พี่ต้อไม่คุ้นเคยเลย ถือว่าเป็นการท้าทายมาก ตอนอ่านบทเนี่ยติดใจมันมีประเด็นบางอย่างที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายสังคม แล้วก็ไปไกลกว่าซีรีส์วายอื่นๆ แล้วพอมาเจอ casting ของเด็กๆพวกเนี้ยพี่ต้อว่าเด็กๆพวกนี้มันมีเสน่ห์ในตัวของเขาแบบหลายคนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่จะเริ่มแสดงนะครับทีนี้พอตัวเนื้อเรื่องเนี่ยแบบมันสามารถทำความเข้าใจกับตัวเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ พอทำการฝึกซ้อม แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งทำ MV แล้วพี่ต้อรู้สึกว่าสนุกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์วายเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ ในปีหน้าจะมีโปรแกรมของซีรีส์วายเนี่ยเยอะมากทุกช่องให้เวลากับซีรีส์วายนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของผู้ชมนะครับ ก็ต้องฝากรักนะน้องชายรักนายครับผมไปด้วยครับ
พี่ต้อต้องปรับตัวยังไงให้จากงานกำกับปกติที่เราเคยกำกับพอมากำกับเป็นซีรีส์วายที่ตอนนี้ตลาดจะเยอะมากขึ้นแล้ว
อันดับแรกเลยทำความเข้าใจบทพี่ต้อให้ความสำคัญกับบทก่อน ถ้าบทไม่ดีเนี่ยยังไงไม่มีทางได้อะไรที่ดีออกมา ไม่มีทางได้ละครดีละครไม่สนุกพอบทมันสนุกปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกขนลุกอ่านว่าเฮ้ยฉันชอบความรู้สึกนี้จังเลยเพราะฉะนั้นแบบถ้าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นกับผู้กำกับผู้กำกับจะสามารถถ่ายทอดให้กับทีมงานแล้วก็นักแสดงได้ไหมอันเนี้ยพี่ต้อรู้สึกว่ามันท้าทายตัวพี่ต้อเองด้วย แล้วก็พอสืบทานกับเด็ก ๆ ว่าเด็ก ๆ พร้อมไหมเนี่ยเขามีความมานะนะแล้วก็เขาสู้ก็เลยคิดว่าน่าจะสนุก ถ้าเด็กสนุกแล้วก็ยอมเหนื่อยไปด้วยกัน อันนี้มันก็น่าจะได้ผลงานที่แบบสนุกให้กับคนดูแล้วก็ท้าทาย
นี้น่าจะฉายในไทยและไปต่างประเทศด้วยไหมครับ
เขาวางแผนไว้อย่างนั้นครับ พี่ต้อคิดว่า โดยผู้จัดการแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างเนี่ยเก่งด้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะด้าน PR แล้วก็ด้านการ สร้างมูลค่าของตัวละครนะครับ ก็คิดว่าอันนี้เด็กๆก็มีแฟนคลับยาวเยอะมาก แล้วก็บางคนก็แบบที่จีนก็มีประมาณนี้ครับ น่าสนใจดี
น้องๆไป cast มาจากไหนสำหรับน้องๆที่แสดง
อันนี้ต้องถามคุณพุงพุงเพราะว่าคุณพุงพุงเป็นคน cast ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็มาให้พี่ต้อดูอีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้พี่ต้อก็กลั่นกรอง
พี่ต้อคัดยังไงบ้าง
เอ่อ ดูจากบทที่เขาได้ก่อนจากนั้นมาก็ดูว่าเขาเข้าใจเปล่านะครับไอ้เรื่องหน้าตาที่ต้องบอกเลยว่าทุกคนผ่านหมดเพราะหน้าตาน่ารักมากพี่ต้อเอากล้องอย่างของพวกเราเนี่ยตอนแรกกล้องมือถือก่อนง่ายๆ จับภาพใบหน้าน้องแล้วก็ react ของเขาจากนั้นไปก็เป็นกล้องที่จะใช้ถ่ายทำจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบเราได้ผลตอบสนองที่แบบเรารู้สึกอยากมองอยากฟังเขาพูดอยากฟังเขาทำอะไรแต่มีอะไรต่อไปต่อหน้าเราแล้วก็สร้างเป็นเรื่องขึ้นมาเราคิดว่าเขาท้าทายตรงนี้ได้เราก็เลยอยากทำ เด็กๆบ้างใครจะพูดได้ คือไม่เอาแก่ๆตรงนี้ใช่ไหมครับ แก่ๆสองแก่นี่ไม่ต้องพูดใช่ไหมว้าย
สะดุ้งเลย ไม่เอาครับ
<laughs> และรุ่นลูกรุ่นหลานละ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เป็นยังไงบ้างซีรีส์เรื่องนี้บวงสรวง
ใครอยากพูดแทนบ้างใครอยากพูดแทนบ้าง
อ๋อ พวกเราก็อ่านบทเตรียมตัวกันมาหนักมากครับทำการบ้านมาหนักมาก แล้วก็เป็นเรื่องแรกของพวกเราหลาย ๆ คนด้วยครับ ที่มาเล่นเรื่องนี้ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ต้องรอติดตามชมครับ สนุกแน่
ตัวแทนเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวกัน
ครับ ของผมก็หลังจากที่ได้อ่านบทอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมากครับก็เลยแบบ อยากที่จะลองเล่นเพราะว่าแบบเรื่องก่อนที่เล่นไปก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอครับก็เลยจะพยายามทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดครับผมทุกคนแบบตั้งใจกันมากครับ
มาทางนี้ฮะพี่เต๋าฮะพี่เต๋า
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะซีรีส์วายโดดมาเล่นซีรีส์วาย
นี่ก็เป็นเรื่องแรกของผมนะครับ <laughs> ที่เป็นซีรีส์วายนะฮะก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่มาเจอพี่ต้ออีกครั้งนะฮะเราไม่ได้เจอกันมาแบบ
มา 10ปี
10 กว่าปีแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ขอขอบคุณทางช่องวันแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะครับที่ ติดต่อผมมานะครับแล้วก็ยินดีมากครับที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ พี่ต้อชวนมา
ฉันชวนแกเหรอ ฉันไม่ได้ชวนแก
<laughs> คือไม่ต้องชวนครับอันนี้ไม่ได้ชวนเป็นความบังเอิญฮะที่เราได้มาเจอกันครับผม
ไม่แต่พอเป็นเต๋ามาเล่นรับบทนี้พี่ต้อก็โอเคยิ้มเลยดีใจไม่ได้เจอนานมาก
ครับผม ต้องปรับอะไรยังไงบ้างก็เท่าครับผมเท่าที่ฟังดูเนี่ยน้องๆเนี่ยก็น่าจะมีฝีมือกันอยู่ทุกคนแล้วนะฮะทุกคนน่าจะมีของกันอยู่แล้วคิดว่าในส่วนการแสดงเดี๋ยวเราไปหน้าเซตแล้วเราค่อยมาปรับค่อยมาเติมอะไรกันอีกทีนะครับ
ว่ากันค่อยปรับ
เคยดูว่ายอมรับว่าไม่เคยดูนะครับแต่ว่าก็คือได้ยินกระแสมาว่ากระแสแบบว่าซีรีส์วายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะก็ทุกคนที่เล่นเนี่ยก็จะเป็นกระแสกันอยู่ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
ผมก็เหมือนกันนะครับเรื่องแรกนะครับซีรีส์วายนะครับแล้วก็ได้มาเจอพี่เต๋านะครับในรอบ10
ครับผม
ปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้มาเจอพี่ต้อนะครับกับคนคุ้นเคยนะครับที่เคยเล่นละครด้วยกันอยู่บ่อยๆตอนช่อง7นะครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจนะครับได้สัมผัส ละครวายเรื่องแรกนะครับโอเคก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
เรื่องนี้จะถ่ายทำเมื่อไห
หลังจากบวงสรวงวันนี้นะครับอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีโปรแกรมการถ่ายทำแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน 3-4 เดือนก็จะมีคิว on air เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 5 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ต้อง on air แล้วประมาณนี้ครับที่ทราบนะครับ ก็อาจเป็นงานเร่งนิดนึงงานเร่งนิดนึง ฮะ ใครจะฝาก
ตัวแทนเลย
ไป
ฝากซีรีส์รักนะน้องชายรักนายครับผมด้วยนะครับ พวกผมทำงานอย่างเต็มที่ครับ สนุกแน่นอนครับผม ครับ
พี่ต้อครับ
ครับ
นอกจากว่าเรื่องความสนุกแล้วเนี่ย เราฝากข้อคิดอะไรไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
พี่กับน้องนะครับให้เกียรติกันยังไงนะความพี่น้องก็ไม่ขาดจากกัน ถึงได้แบบพี่ถึงได้บอกรักน้องน้องต้องรักพี่ ครูกับนักเรียนเป็นเรื่องท้าทาย ครูรักเธอรักแบบไหนอันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าสังคมต้องคอยเฝ้าติดตามท้ายสุดแล้ว ทั้งหมดอยู่บนความรักที่แบบน่าให้อภัยนะครับแล้วก็ดีซะอีกที่มีความรักดีกว่าเกลียดกัน
ขอบคุณครับ
ต่อพี่ต้อ